สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์บายฟ้าลดาค่ะ คลิปนี้มาฟังนิทานอีสปสั้นๆ เรื่องวัวกับล้อเกวียนกันนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีวัวคู่หนึ่ง ลากเกวียนหนักมาตลอดทาง เป็นหลุมเป็นบ่อในชนบท พวกมันออกแรงทั้งหมดเพื่อดึงเกวียน แต่พวกมันก็หาได้บ่นอิดออดอันใดไม่ ส่วนล้อเกวียนนั้นแตกต่างออกไปมาก งานของมันแสนจะเบาเมื่อเทียบกับงานของวัว แต่มันกลับส่งเสียงอีดอาร์ดทุกรอบที่หมุนไป เจ้าวัวผู้น่าสงสาร นอกจากจะต้องออกแรงสุดกำลัง เพื่อลากเกวียนลุยหล่มโคลนลึกๆแล้ว พวกมันยังต้องฟังเสียงบ่นคร่ำครวญของล้อจนเต็มสองหูอีก ก็อย่างที่รู้แล้วนะ นี่ทำให้งานของพวกมันยากเกินจะทานทนขึ้นอีกหลายเท่า เงียบสักที ในที่สุดเจ้าวัวก็ร้องออกมาอย่างเหลืออด ทำไมล้ออย่างเจ้าถึงได้บ่นเสียงดังนักนะ เราต่างหากที่ลากน้ำหนักทั้งหมด ไม่ใช่เจ้าสักหน่อย แถมพวกเรายังไม่ได้ส่งเสียงอะไรเลยสักแอะเดียว เมื่อได้ยินเสียงบ่นจากเจ้าวัว เจ้าล้อ ก็เงียบสนิททันที แต่ก็มีบ่นบ้างเป็นบางครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่บ่นมากที่สุด ก็คือคนที่ทุกข์น้อยที่สุดนั่นเอง ขอบคุณนิทานอีสป ขอบคุณภาพสวยๆจาก Pinterest ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิปตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ